สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในร้านลาบเป็ดชัยนาทนะครับ เป็นร้านขึ้นชื่อประจำจังหวัดนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศภายในร้านเลยนะครับ มาที่โซนของฝากก่อนนะครับ ของฝากก็น่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยนะครับ มีเม็ดขนุนขนมเปี๊ยะ แล้วก็พวกวุ้นเขาก็แช่ไว้ในตู้เย็นนะครับ อันนี้เป็นเมนูของทางร้านนะครับ ทุกคนสั่งบ่อย อันนี้เป็นโซน outdoor นะครับ ส่วนใหญ่คนจะมานั่งกินตอนเย็นๆนะครับ หกโมงเย็นไปแล้วหรืออาจจะเป็น ตอนทุ่มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะมีเวที มีอ่าร้องสด เวที ก็จะมีสองห้องนะครับ อันนี้จะเป็นห้องเล็ก ที่เราถ่ายเมื่อกี้นี่เป็นห้องใหญ่นะครับ เนี่ย อันนี้คือห้องใหญ่ที่เราถ่ายเมื่อกี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นโซน เล่นดนตรีสดนะครับ น่าจะหลังหกโมงเย็นทุ่มหนึ่ง แล้วก็จะมีโซนสนามเด็กเล่นให้ เด็กๆมาเล่นด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้คือโซนสนามเด็กเล่น เดี๋ยวเราเข้าไปรออาหารข้างในร้านเลยนะครับ กินกับแม่เหมือนเดิมนะครับ แม่ซัดไปแล้วนะครับ อันนี้เราสั่งตำปูนะครับ
อร่อยมากอร่อยมาก
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นข้ากุ้งนะครับ
อากุ้งก็แซ่บอร่อย
อร่อยไหมรสชาติ ครับ แต่คลิปนี้คลิปนี้เราลาไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามช่องนนโตเกียวด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ